สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หัวข้อนี้คือข่าวดีต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะมีข่าวดีอะไรให้ได้ชื่นอกชื่นใจในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ก็เริ่มนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาฟังคลิปไปจนถึงสิ้นเดือนมีนานะ ก็ยังอยู่ในช่วงของปีใหม่อยู่นะคะ มาดูกันเลยนะ ขอพลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกันเลยนะ มา พลังงานชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ มาดูซินะคะ ปีใหม่นี้นะ จะมีข่าวดีอะไร ว้าว ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Hermit นะ เป็น Major ซะด้วยนะคะ อ่า มาดูกันต่อนะ ไพ่สี่ดาบ ไพ่เด็กถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญ อืม แล้วก็เป็น Knight of Wands นะคะ โอเคแหละนะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะคะ ใบแรกเปิดขึ้นมาเนี่ยเป็น Hermit เลยนะ เป็นไพ่ Major ขึ้นมาเลยนะคะ ก็บ่งบอกว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยนะ มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ จะเห็นหนทางเนาะ จะเห็นหนทาง จะเห็นทางออกแบบนี้เป็นต้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ แก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่สำหรับบางคนบางท่านไพ่นี้เป็นไพ่ฤาษี เป็นไพ่ที่แสวงหาสัจธรรมนะคะ เป็นไพ่ที่อาจจะแบบ เอ่อ แสวงหาความจริงของชีวิต การปลีกวิเวก การประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญเพียร เพื่อการหลุดพ้นแบบนี้ก็ได้ แล้วติดกับสี่ดาบด้วย ก็เป็นไปได้ที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎบุญกุศลเกื้อหนุนเนาะ ทำให้คุณได้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เข้าปฏิบัติธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรม เก็บตัว เก็บวาจา เก็บสายตา แบบนี้ก็ได้เป็นการปฏิบัติแบบเข้มงวดเลยนะ สองใบนี้มาคู่กันนะคะ อืม แต่สำหรับบางคนบางท่านก็อาจจะเป็นพระก็ได้นะ อาจจะได้บวชก็ได้ บางคนก็บวชเป็นแม่ชีถ้าเป็นผู้หญิงแบบนี้นะคะ สำหรับบางคนบางท่านก็จะได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ คุณจะได้รู้คำตอบอะอยากรู้อะไรคุณก็จะได้รู้มันเป็นลักษณะนั้นนะ คุณจะมีความสุขุมรอบคอบมากขึ้นด้วยนะคะ บางคนชอบใช้ชีวิตเงียบๆอยู่คนเดียวนะคะ อาจจะไม่ได้บวชไม่ได้อะไรก็ได้ แต่รู้สึกว่ากำลังศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่างอยู่ที่แบบอาจจะเก็บอาจจะแบบซุ่ม อาจจะแบบไม่เปิดเผยตัวตน มันเป็นลักษณะนั้นน่ะนะคะ แล้วคุณจะทำมันได้สำเร็จด้วย มันเนื่องจากว่าคุณจะแตกฉานในด้านการเรียนรู้ คุณจะมีความคิดที่ฉลาดเฉียบแหลมและล้ำลึกมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึง การพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดหย่อน แต่เป็นการพัฒนาแบบเงียบๆ เออ เป็นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีได้หลายหลากหลายลักษณะนะ ในสิ่งที่แม่หมอเห็น แต่มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทีเดียวแหละนะ อืม นะ โอเค นะคะแม่หมอจะบอกว่านะอะไรที่มันเคยนิ่งเงียบนะสิ่งที่คุณรอคอยมันกำลังจะเคลื่อนไหวแล้วนะคุณกำลังจะได้รับข่าวดีคุณกำลังจะได้รับความโชคดีนะคะการงานการเดินทางความกระตือรือร้นความกระปรี้กระเปร่าในจิตในใจของคุณเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นนะการได้รับสิ่งดีๆเข้ามาเป็นน้ำจิตน้ำใจเป็นกัลยาณมิตรก็ได้แบบนี้เรียกว่าสิ่งที่เห็นคุณมักจะสมความปรารถนานะคะในช่วงนี้นะอืม คุณอาจจะได้ลิ้มลองอะไรใหม่ๆก็ได้แล้วตัวคุณเองอาจจะได้ใช้ศักยภาพตัวเองมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้บางคนได้เดินทางไกลไปต่างประเทศในสิ่งที่รอคอยแต่สำหรับบางคนบางท่านก็คืออาจจะย้ายที่ทำงานแบบนี้ก็ได้นะบางคนย้ายไปอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับคุณนั่นแหละบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของรถก็ได้การซื้อรถก็ได้ขายรถก็ได้หรือว่ารถให้โชคก็ยังเป็นไปได้เลยเนี่ยมันเป็นในลักษณะนั้นนะคะในสิ่งที่ชาวกรกฎจะได้รับนะอืมมันเป็นด้วยความ ความสุขใจอ่ะเออมันเป็นความสุขใจแล้วก็ปรารถนาเรียกว่าสมปรารถนาได้ทำตามใจปรารถนาเออได้ในสิ่งที่ปรารถนา ได้มิตรภาพที่ดีรักครั้งใหม่ยังได้เลยนะเออ รักครั้งใหม่ยังได้เลยนะคะบางคนรักแบบเงียบๆก็จะมีเกณฑ์ที่จะแบบชื่นมื่นขึ้นมาหน่อยอะไรแบบนี้มาดูกันต่อนะคะ เก้าคทา สเตรน หกถ้วย แปดคทา แล้วก็แปดถ้วยนะคะโอเคแหละจริงๆเลยมีเกณฑ์การโยกย้ายจริงๆนะคะบางคนบางท่านเหมือนกับว่าที่ตรงนี้นะคะไม่ได้เติมเต็มสิ่งดีๆในชีวิตให้กับคุณแล้วรู้สึกว่าพอแล้วจบแล้วคุณมีเกณฑ์ ย้ายออกนะคะการลาออกจากงานก็ได้นะคะเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นนะลาออกจากความสัมพันธ์เออมันก็เป็นไปได้นะคะที่คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินหน้าต่อแล้วก็เดินทางไกลบางคนเป็นแบบนั้นเลยนะคะหรือความรักที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะความรักอาจจะมีเหตุที่ทำให้ต้องห่างไกลกันอีกคนต้องย้ายไปทำงานต่างประเทศหรือต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้และตัวคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางบ่อยด้วยไปไปมามาแบบนี้นะคะความสัมพันธ์เก่าเพื่อนเก่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาสานสัมพันธ์ใหม่แล้วคราวกลับมาคราวนี้ก็จะเป็นการสานสัมพันธ์แบบอย่างรวดเร็วอืม นะเป็นลักษณะนั้นบางคนคุณก็เจอเขาเรียกอะไรนะคู่ทางไกลที่คุยกันก็อาจจะมีเกณฑ์ได้มาเจอกันแล้วก็มารับคุณไปอยู่ด้วยโยกย้ายกันไปไปอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่นะสำหรับชาวกรกฎที่แบบรอคอยเรื่องของความรักคือคุยกับคนทางไกลมานานแบบนี้ก็มีเกณฑ์นะคะรักต่างวัยรักทางไกลนะคะหรือแม้แต่กระทั่งคนเก่าก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาเรียกว่าก็มีโชคแหละนะในด้านความรักนะคะมันเป็นลักษณะนั้นก่อนหน้านี้เหมือนคุณอยู่โดดเดี่ยวไหมมันเป็นลักษณะอยู่โดดเดี่ยวมันเป็นลักษณะที่ว่าบางคนโดนบูลลี่บางคนโดนไม่เห็นด้วยกับอะไรหลายๆอย่างเจอบทพิสูจน์เจอบทท้าทายนะคะที่กว่าคุณจะผ่านมาได้คุณต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบหรือความแข็งแกร่งในด้านจิตใจเป็นอย่างมากกว่าคุณจะผ่านมาได้แบบนี้ก็ได้นะคะพอผ่านมาแล้วก็จะชื่นมื่นมากๆเลยในช่วงนี้มันเป็นข่าวดีจริงๆนะที่มัน จะมีการเดินทางความสุขความรักการขยับขยายการเติบโตหรือแม้แต่กระทั่งมิตรภาพดีๆกรณีที่คนโสดไม่ได้มีเนื้อคู่อะเนาะก็จะได้มิตรภาพดีๆเข้ามาแบบหลากหลายเลยแบบนี้ก็ได้อืม มาดูกันต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกนะที่ชาวกรกฎจะได้รับมาดูกัน สิบคทาห้าเหรียญ Queen of Cup Tower แล้วก็เป็นสี่ถ้วยนะคะเด่นในเรื่องของชาวต่างชาติทางไกลนะคะมันเป็นในลักษณะนั้นนะ อืมนะบางทีมันก็จะเกิดอะไรแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันก็ได้นะคะ เออถึงจุดสิ้นสุดของความเบื่อความเซ็งนะมันอาจจะเกิดเหตุปุบปุ๊บปั๊บไปเลยก็ได้แบบพอแล้วจบแล้วเปี้ยงเลยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับคุณกระทันหันด้วยเหมือนกันนะสำหรับชาวกรกฎบางครั้งการเปลี่ยนแปลงกับคุณมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องก็ได้นะคะเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานการเงินอะไรแบบเนี้ย นะแต่สิ่งที่เห็นแม่หมอมองว่าคุณจะมีในเรื่องของภาระความรับผิดชอบหรือหรืองานมากขึ้นแบบนี้ก็ได้มันเนื่องมาจากว่าการเติบโตมันเติบโตขึ้นมันขยับขยายขึ้นแบบนี้ทำให้คุณต้องอาจจะเหนื่อยหนักขึ้นนะ แต่มันก็เติบโตขึ้นไหมล่ะเออมันเป็นในลักษณะนั้นนะคะอืมอะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้นะมันเป็นเหตุที่ทำให้คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนักนะคะท้าทายชีวิตคุณหนักมากเหลือเกินมันเป็นลักษณะนั้นน่ะบางคนถึงขั้นแบบไม่มีถิ่นที่อยู่โยกย้ายไปโยกย้ายมาจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหนื่อยหรือบางคนเจออุบัติเหตุก็ได้บางคนสูญเสียเงินหรือมีปัญหาแต่เรื่องการเงินการติดขัดแม่หมอมองว่ามันจะไหลลื่นมากขึ้นนะคะเออมันจะไหลลื่นมากขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่ไพ่อยากจะบอกชาวกรกฎคือให้เปิดใจเปิดตัวเองรับโอกาสดีๆเข้ามาด้วยโดยเฉพาะการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะเออให้เปิดโอกาสตรงนั้นเข้ามาด้วยอย่ายึดติดอะไรเดิมๆนะโอกาสดีๆมันกำลังจะเข้ามาถ้าคุณไม่เปิดรับมันก็ไม่ได้นะคุณต้องยอมที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบนี้แล้วสิ่งดีๆมันก็จะเกิด มาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรมา ข่าวดีนะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงปีใหม่นี้นะคะสำรับนี้จะบอกอะไร อายุปัตตนิ เทสาตรีเห็นไหมท่านเน้นก็เน้นคู่ชาวต่างชาติจริงๆนะเออชาวต่างชาติต่างภาษาจะอยู่กันได้ยืดยาวนะคะจะเป็นคู่แท้ นะคะอืมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีลูกด้วยกันด้วยก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าอยู่กันแบบอายุยืดยืดยืนยาวเลยแหละมันเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่สำหรับเอ่อคนโสดแบบโสดสนิทไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่โสดสิเขาเรียกว่าคนไม่มีคู่จริงๆอ่ะเออชีวิตแบบไม่มีคู่กับเขาอ่ะ อันนี้ก็จะเจอ กัลยาณมิตรต่างชาติก็ได้นะคะ อาจจะอายุเยอะหน่อยนะ แต่ก็อยู่กันอย่างยืนยาวคบกันอย่างแบบลงตัว มันจะเป็นลักษณะนั้น แล้วมีความสุขด้วยนะ เออ มันมีแบบมีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันเป็นลักษณะการคบกันแบบการให้เกียรติ การคบกันแบบ เออมีมารยาทอ่ะ เออ มันเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณจะมองมองเห็นโอกาสด้วยนะ โอกาสดีๆต่างๆ นานามากมายเลยนะ แต่ขอให้คุณแบบเอ่อดำรงชีวิตการดำเนินชีวิตด้วยสตินิดนึงแค่นั้นเอง นอกนั้นไม่มีอะไรนะคะ คือคิดให้มากหาเหตุผลให้มากแบบนี้นะ แล้วเนี่ยพลังงานของความสุขมันก็จะเกิดขึ้น มาดูต่อนะคะ โอ้โห มูละนะคะ บ้านรถที่ดินคอนโดโรงงานจะเอาอะไรนี่มาตามีโอเกมีเกณฑ์มีลูกจริงๆนะนะคะ นี่ปุตตะลูกเลยนะคะ นี่แม่อุ้มลูก อันนี้ลูกเลยนะคะไพ่แม่มด แล้วอะไรอีกแม่มดเป็นไพ่ดีนะ เออ ไม่ใช่ไพ่ไม่ดีนะคะ อืม อะไรที่คุณไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะมองเห็นโอกาสนั้นๆ แล้วคุณจะได้มันมา อืม แล้วนะ อาจจะเป็นลูกก็ได้ บางคนก่อนหน้านี้ไปขอลูกนะ ขอไม่ได้นะ แม่หมอมองว่าเดี๋ยวคุณจะได้นะ เออ ลูกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะนั้น แล้วบางคนลูกให้โชคด้วยนะคะ ลูกเกิดมาเนี่ยทำให้คุณได้ซื้อรถซื้อบ้านซื้อคอนโดแบบนี้ก็ได้ด้วย ทำให้คุณมีเงินมากขึ้นล่ำซำมากขึ้น เนี่ยเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ จะได้ลาภแบบเสน่หา จะได้สิ่งดีๆแบบเสน่หามานะ เออ ก็มีเกณฑ์นะคะ ดีใจด้วยนะ ถ้าใครกำลังจะมีลูก หรือบางคนอย่างที่บอกแหละว่าดวงไม่ดวงโสด ดวงไม่ได้มีคู่นะคะ คุณก็จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เริ่มต้นกิจการงานใหม่ เริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่เข้ามาเนี่ย จะได้อะไรก็จะได้มาด้วยเสน่หา จะได้มาง่าย จะได้มาแบบไม่ยากนะคะ อืม เป็นลักษณะนั้น มาดูกันต่อนะ พระพฤหัสมานะคะ อ่า มาแม่มา เป็นไพ่ความสุขอีกแล้ว อ่า อลินะ อลินี่ต้องระวัง อ่า มรณะมานะคะ แล้วก็ทาสีมา โอเคนะ ระวังในเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นด้วยอย่าไปมีศัตรูนะ ในช่วงนี้ต้อง แม่หมอจะบอกว่าไพ่เตือนคือข่าวดีนะ เราจะได้ดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาท แล้วมีความสุข ถ้าเรา ถ้าเราแบบ ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะแล้วเกิดเหตุขึ้นมามันกลายเป็นข่าวร้ายนะ มันก็ไม่ใช่ข่าวดีถูกไหม อันนี้ไพ่เตือนแล้วเราดำรงเส้นทางในในคุณงามความดีอ่ะ เราก็จะไม่เจอเหตุอะไรที่ไม่ดี ไพ่ใบนี้คือการสร้างศัตรู คือการไปขวางหูขวางตาคนอื่นอะไรบางอย่าง นะ การเกิดการขัดแย้งนะ คู่แข่ง การขัดขวางอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องระมัดระวังตัวเอง อย่าไปขวางทางใคร <laughs> ใครจะทำอะไรช่างเขา เราอยู่ของเราให้เป็นสุขพอนะคะ แล้วก็อย่าไปสร้างศัตรูนะ มันติดกับไพ่มรณะ นะ มันติดกับไพ่ เอ่อ พลัดพรากลาจากหรือการสูญเสียได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังหรือแม้แต่คนใกล้ตัวเราก็ต้องเตือนด้วยอย่าให้ไปมีเรื่องมีราวกับใคร เพราะดวงคุณเองก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการสูญเสียด้วย ถ้าไม่งั้นก็จะได้รับการบาดเจ็บหนักนะ การโดนทำร้ายแบบนี้ นะคะ การที่จะต้องเกิดเหตุการณ์ที่มันต้องเสียอกเสียใจ แบบนี้เป็นต้น นะ จะเกี่ยวกับลูกเราก็ได้นะ เกี่ยวกับสามีเกี่ยวกับภรรยาเราได้นะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวได้หมดเลยนะตรงนี้นะคะ เพราะบางทีมันไม่ได้จำกัดถึงตัวเรา เพราะเนี่ยมันติดกับไพ่ครอบครัวด้วยนะคะ เป็นลักษณะนั้นถึงว่าไพ่พระพฤหัสขึ้นมาคือมีสติให้มาก มีเหตุมีผลและใจเย็นให้มาก ไตร่ตรองให้มาก อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ อืม เนี่ยประมาณนั้นนะ มาดูกันต่อที่อีกหนึ่งสำรับสุดท้ายนะคะ แม่หมอจะปิดท้ายด้วยไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มาดูกันว่าองค์พ่อพระพิฆเนศจะบอกข่าวดีหรือว่าจะตักเตือนอะไรเพิ่มเติมนะคะ มาดูกันนะ ไพ่พระพฤหัสมาเนี่ยแม่หมอก็เอะใจตั้งแต่แรกแล้วเนาะ เหมือนจะเตือนอะไรเตือนจริงๆนะคะ เตือนให้มีสตินั่นเอง แล้วก็ให้คิดอะไรนะให้รอบคอบ ให้ไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะพูดก่อนที่จะลงมือกระทำอะไรแบบนี้ มาดูต่อนะ ข่าวดีต้อนรับปีใหม่นะคะ องค์พ่อจะบอกอะไรมาดูกัน พระอุจฉิตะคณปตินะคะ เป็นปางเสน่หา วาจาสมปรารถนา แปลว่าต้องใช้คำพูดที่ดีนะ ใช้คำพูดที่ดี วาจาที่ดีนะ แล้วมันจะนำโชคนะคะ จะนำโชค จะนำความสำเร็จมาสู่ชีวิตของคุณ จะเป็นลักษณะนั้น จะเป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์เนื้อหอม พูดอะไรใครเชื่อ มันเหมือนลักษณะ เออสาลิกาลิ้นทองอ่ะ เออ มี มีปากเป็นเอกนะคะอืม พูดอะไรใครก็เชื่อ พูดอะไรก็ประสบความสำเร็จ แล้วชีวิตจะสมบูรณ์พูนผลมากๆเลย แล้วติดกับไพ่พระตรุณด้วย พระตรุณคณปติเนี่ย ก็เป็นปางของความสำเร็จเหมือนกันนะคะ อืม คุณจะกระตือรือร้นหน่อยในช่วงนี้ หรือเรียกว่ามีพลังก็ได้นะคะ พระวรคณปติเป็นปางผู้ประเสริฐ พระสลิติคณปติปางเดินทางและสร้างสรรค์ สุดท้ายเป็นพระวีระคณปติเป็นปางนักรบนะ อาจจะมีอุปสรรคนะคะ อุปสรรคจากการเดินทางนะจะมีอุปสรรคจากการเดินทางชีวิตจะไม่ค่อยหยุดนิ่งนะ แม่หมอก็บอกไปตั้งแต่ทีแรกแล้ว แล้วท่านก็ย้ำอีกทีหนึ่งแปลว่าตัวคุณเองจะมีการเดินทางบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ อืม นะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ การติดต่อสื่อสารประสานงาน การเปิดกิจการใหม่ การขยับขยายธุรกิจมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะคล่องตัวนะ คล่องตัวทั้งการเงินการงานและรายได้ แต่ถามว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาไหมมี นะ มันก็เหมือนกับว่ามันจะมีเข้ามาแบบประปรายนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ไพ่ของคุณที่ได้จะเป็นไพ่ของการประสบความสำเร็จ นะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะพวีลัคณปติบางครั้งมันอาจจะไม่ได้หมายถึงอุปสรรคเสมอไป แต่มันอาจจะหมายถึงงานล้นมือ จนคุณต้องแบบเหนื่อยก็ได้ หรือคุณต้องจัดการกับทุกๆเรื่องแบบนี้ก็ได้ มันเหมือนสิบคทาที่แม่หมอบอกนั่นแหละ คุณอาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะต้องมีภาระเพิ่ม อาจจะต้องแบกรับอะไรเพิ่ม แต่ว่ามันมีความก้าวหน้าในด้านการงานเนี่ย มันก็เป็นในลักษณะนั้นนะคะ <coughs> นะ ช่วงนี้จะทำอะไรบริวารก็จะเชื่อฟังนะคะเอ่อบริวารเชื่อฟังเนี่ยมันเป็นในลักษณะนั้น เพราะตัวคุณเองมีเสน่ห์ด้วยนะ จะพูดอะไรใครก็เชื่อ มันเป็นลักษณะนั้น อืมมีความก้าวหน้าหรืออีกอย่างนึงก็คือได้รับการมอบได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำหรือได้รับการสนับสนุนให้เป็นผู้นำแบบนี้ได้ การขยับขยายกิจการมันก็เลยเป็นไปได้ง่ายและไปได้เร็วด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะ อีกห้าใบสุดท้ายนะคะ มาดูกัน ข่าวดีอะไรอีกนะ ว้าว พโยคะคณปตินะคะ เป็นปางสมาธินะ ความหลุดพ้นนะ ชื่อบอกแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะนี่เหมือนกับไพ่ฤาษีใบแรกเลย แล้วติดกับไพ่พติอักษราอักษรโอมด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใครที่ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญเพียรมายาวนานนะ แต่ปฏิบัติตั้งแต่ตื่นยันหลับเลยนะคะ ทำทุกๆวันนะ ตั้งแต่ตื่นยันหลับแบบนี้นะคะ ไพ่พโยคะคณปติเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วติดกับไพ่พติอักษราด้วยนะคะ นะ มันก็บ่งบอกถึงความสำเร็จในด้านทางธรรมของคุณนั่นแหละ นะ เอ่อ ประพฤติปฏิบัติมายังไงนะคะ แม่หมอจะบอกว่าสภาวะธรรมของคุณก็จะได้สูงขึ้น คุณจะเข้าใจสภาวะธรรมของโลกนะ การเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ หรือเรียกว่าสภาวะธรรมตามความเป็นจริงนั่นแหละ คุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้ง อืม มันเป็นแบบนี้นะคะ การเข้าถึงถึงสภาวะอย่างลึกซึ้ง สภาวะขั้นสูงแบบนี้ก็ได้นะ เออ มันเป็นไปได้นะคะ การเติบโตในด้านของจิตวิญญาณ มันเป็นแบบนั้นอะมันเป็นไปถึงเนี่ยความหลุดพ้นเห็นไหมนะคะ แต่ว่าอินทรีย์บารมีมันต้องแล้วแต่แต่ละคนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทำเดือนสองเดือนทำปีสองปีแล้วจะได้อะบางทีมันต้องอยู่ที่หลายๆอย่างนะคะ อินทรีย์บารมีของเก่ามีมาแค่ไหนของใหม่ทำแค่ไหนมันมันต้องหลายๆอย่างด้วยนะคะ เป็นลักษณะนั้นนะที่พูดนะไม่ใช่หมายถึงว่าโอ้โหจะสำเร็จกันง่ายๆ ไม่ง่ายนะแม่หมอบอกเลยนะคะ ทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาและใช้การเพาะบ่มอินทรีย์ที่มากมายซะเหลือเกินนี่ต้องพูดอย่างนั้นเลยนะคะแล้วมาติดกับไพ่พัทธวิชาด้วยปางเกิดสองครั้งนะคะ เป็นเกี่ยวกับพลังลึกลับเห็นไหมอืม ส่วนใหญ่ของคุณน่ะนะชาวกรกฎนะคะ จะมีความโชคดี มีข่าวดีหรือเด่นทางด้านจิตวิญญาณ อืม ทางด้านจิตวิญญาณการประพฤติการปฏิบัติธรรม แต่บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพยากรณ์งานดูดวงก็ได้นะ บางคนหมกมุ่นหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ หรือว่าคุณผันตัวมาเป็นหมอดูเลยก็ได้นะ แต่คุณจะมีแน่ๆแหละ คุณจะมีพลังอัศจรรย์ทางด้านปัญญาสูงมากๆ จะมีความคิดที่แหวกแนวนะคะ คำพูดคำเจรจาจะพลิกแพลง อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยอ่ะ อย่างที่คุณไม่น่าเชื่อว่าตัวคุณเองจะพูดได้จะทำได้อ่ะ มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ ศึกษาเรียนรู้ให้มากๆนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนาะ ศึกษาเรียนรู้ให้มากๆนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนเร็ว มันจะเป็นลักษณะนั้น คุณมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีความก้าวหน้าด้วย ได้รับการยอมรับด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้หรือความรู้เนี่ย มันก็ต้องพัฒนาให้เข้า กับสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ คุณมีไพ่พทุลคาขึ้นนะคะ บ่งบอกถึงอำนาจนะ อำนาจที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารระดับสูงแบบนี้ เพราะฉะนั้นจุดจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่คุณจะต้องใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถที่มากเลยทีเดียว นะคะ เออใช้เรื่องความรู้ความสามารถที่มาก เพราะฉะนั้นต้องพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดหย่อน แล้วก็ดึงศักยภาพตัวเองออกมาแบบมากที่สุดเลย นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการทำงานต้องไตร่ตรองอย่ามุทะลุนะคะ แล้วก็ใจเย็นแล้วก็ใช้สติให้มาก อันนี้ก็คือสิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศอยากจะบอกกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะ โอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์นะคะ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ